วันนี้ยายจะผัดมะระหวานใส่หมูสับกับไข่นะ นี่ยายไปปอกเปลือกออกนะ จะได้กินละมุนละมุนหน่อย ถ้าไม่ปอกเปลือกแล้วเปลือกก็จะค่อนข้างเหนียวนิดนึง กินแล้วมันสะดุดนะนะ ก็ผ่า เม็ดเม็ดนิดเดียวนะเพื่อนๆ เม็ดเขานิดเดียวนะ อ่อนนะเม็ดใจแค่เนี้ย เม็ดเขา เดี๋ยวยายดูสิ อันนี้เม็ดใหญ่ไหม โอ้ อันนี้แทบไม่มีเม็ดเลย เม็ดจะบางมาก เดี๋ยวมาดูตอนหั่นเสร็จเด้อ ตั้งกระทะใส่กระเทียมสับ เปิดไฟ เจียวเจียวกระเทียมให้หอม ยายจะผัดมะระหวานนะ มะระหวานใส่ไข่ ใส่หมูบด เมนูง่ายๆวันนี้ มะระผัด มะระหวานผัดไข่ ยายก็จะใส่หมูบด แล้วก็ใส่มะระหวานลงไป ปอกเปลือก หั่นล้างน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็มาใส่ ถ้าเราผัดแบบนี้นะทุกคน มันจะสุกยาก เราต้องเติมน้ำลงไป ไม่ ไม่ใช่สุกยาก สุกช้า ถ้าเราเอาน้ำลงไปช่วยนะ มันก็จะสุกเร็วนะเพื่อนๆ มะระหวานนี่พอผัดขึ้นมานี่เขาจะหวานจริงๆนะทุกคน กินหวานอร่อย อันนี้ยายจะไม่ใส่น้ำตาลนะ เพราะว่าตัวมะระเขาหวาน หวานผักนะทุกคนมีประโยชน์หวานผัก ยายก็ไม่ได้หั่นหนาด้วย ปีนี้ เกิดอะไร กันนักกันหนา น้ำท่วมทางเหนือ แล้วก็ อุบัติภัยอีกเยอะแยะ ฟังข่าวนะ ดูจากข่าวอ่ะ หลังจากน้ำลดต้องฟื้นฟื้นฟูกันอีกเยอะเลยประเทศไทย ยายจะใส่เกลือหน่อยนะทุกคน ใส่เกลือเนี่ย ยาย ยายคิดเอาเองนะ ยายก็ไม่ได้เก่งกาจนะ มันไปดึงความหวานของผักออกมา เพราะว่าถ้ายายไม่ใส่ก็รู้สึกมันจะไม่หวานไง เกลือแล้วก็ ชูรสนะ เดี๋ยวดูว่ามันเค็มพอไหม ถ้าไม่พอเราจะเอาน้ำปลาเพิ่ม น้ำปลาเพิ่มมันก็จะได้กลิ่นหอม ซอสหอยนางรม มะระก็เริ่มสุกแล้วนะทุกคน วิธีจะดูมะระว่าสุก มะระหวานอ่ะจะสุกไหม มันก็ดูเนื้อ เนื้อเขาจะใสขึ้นทุกคน เนื้อจะใสขึ้น ทีแรกว่าจะใส่ไข่สองใบ หมูเยอะแล้วใส่ไข่ใบเดียวพอ เติมน้ำลงไปอีกหน่อย น้ำมันแห้งไป เติมอีกหน่อย ปิดไฟแล้วนะเพื่อนๆ เมื่อเช้ามีอะไรก็กินกันไป อันนี้ก็จะมื้อเที่ยงนะเพื่อนๆ จะทำเตรียมไว้มื้อเที่ยงนะ อืม ผัด มะระหวานของยายก็เสร็จแล้วมะระหวานหรือฟักแม้วหรือชาโยเต้นะเขามีเรียกสามชื่อนะเพื่อนๆ ชาโยเต้ ฟักแม้วมะระหวานมากินด้วยกันเดี๋ยวยายจะตำส้มตำอีกหนึ่งครก ส้มตำแม่ครัวคอกระเช้าเพื่อนๆมาดูกันง่ายๆ เครื่องก็ไม่มีอะไรมาก กระเทียม กระเทียม กระเทียมกระเทียมกระเทียมตำลงไปตำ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  ตำลงไป ตำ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  สามเม็ดนะเพื่อนๆสามเม็ดใหญ่ๆถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่ไปได้เลย ตำส้มตำพริกแห้งอร่อยมากเลยนะ แต่ว่ายายลืมทุกครั้งที่จะตำ ก็ใส่ถั่วไปก่อนใส่ถั่วเขียวถั่วฝักยาวหั่นท่อนไป อืม ใส่ลงไปเพื่อนๆมีอะไรก็ใส่ใส่ลงไป แล้วก็บุบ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  ให้มันแตกแตกแตกนะทุกคน ตำส้มตำเนี่ยนะใครสังเกตไหม แรกๆอ่ะจะเปรี้ยวพอดีกินนะ แต่พอไว้สักพักนึงอ่ะกินยังไม่ทันอิ่มหรอกเปรี้ยวจี๊ดเลยเพราะฉะนั้นเวลาปรุงอ่ะไม่ต้องเปรี้ยว ใส่มะนาวไปแค่นั้นไม่ต้องเปรี้ยวเดี๋ยวพอกินไปแล้วมันเปรี้ยว เปรี้ยวพอดีเลย ไม่รู้ใครสังเกตหรือเปล่านะแต่ยายสังเกต พอกินกินไปอ้าวแรกๆอร่อยทำไมพอกินใกล้หมดแล้วทำไมมันเปรี้ยวจัง ก็เลยว่ารู้ว่าพอนั่นแล้ว ความเปรี้ยวจากมะเขือเทศอ่ะจะออกมานะน้ำตาลนะเพื่อนๆใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่พอกระเทินก่อนนะเพื่อนๆ แล้วก็บีบมะนาวลงไป มะนาวน้ำดีมากเลยเนี่ย น้ำมันเยอะไรยายเลยไม่ไม่ใช้ ไม่ใช้ที่บีบเพราะเปลือกเขานิ่มไม่เปลือกแข็ง อืม อร่อยอลังการนะทุกคนนะ เดี๋ยวยายใส่อันนี้ก่อน ใส่ชูรสก่อน ขอน้ำปลาร้าอีกหน่อยเพื่อนๆ ขาดน้ำปลาทุกคน ขอใส่น้ำปลาหน่อย โอเค ใส่เส้นกับแครอทลงไป เพื่อนๆไม่ต้องตกใจว่าทำไม ยายตำแต่ละครั้งอ่ะเส้นถึงเยอะ เพราะว่า ยายชอบกินเส้นนะทุกคน กินเส้นจ้า ยายชอบกินเส้น อร่อยเวอร์วัง อืม อร่อย อร่อย เนี่ยยายทำ ทำกับข้าวไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลา คนในบ้านจะกินก็มีกินเลย ยายก็นั่งทำงานไป ไม่ต้องห่วง ไม่งั้นถ้ายายไม่ทำไว้ ยายทำงานไปเดี๋ยวก็ได้เวลากินก็ต้องมานั่งมาลุกให้ทำแล้ว ลุกมาทำให้กินแล้ว สรุปแล้วยายทำให้เสร็จก่อน อร่อยทุกคน เวอร์วัง ส้มตำของยายก็เครื่องเขาไม่มีอะไรมากนะทุกคน ส้มตำธรรมดา บ้านๆ ไม่มีโปรตีนลงมาใส่ ไม่มีเนื้อไม่มีอะไร อาหารเที่ยงสอง สองเมนูนะทุกคน ผัดมะระหวาน ส้มตำ